สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ หรือว่ากองทัพอิสราเอลนั้นได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโออ้างว่าอิสราเอลพบหลักฐานแน่นหนาที่บ่งชี้ว่าโรงพยาบาลอาชีฟาในเมืองกาซาซิตี้ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดและทันสมัยที่สุดในฉนวนกาซาได้ถูกกลุ่มฮามาสใช้เป็นฐานก่อการร้ายหลังจากที่ทหารหน่วยคอมมานโดหลายร้อยนายของกองทัพอิสราเอลได้บุกเข้าไปในโรงพยาบาลอัลชิฟาเมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าสาเหตุที่อิสราเอลโจมตีและบุกยึดโรงพยาบาลต่างๆในฉนวนกาซาว่าต้องการปราบปรามกลุ่มฮามาสที่ใช้โรงพยาบาลอาชีฟาและโรงพยาบาลต่างๆในฉนวนกาซาเป็นฐานปฏิบัติการในการก่อการร้ายและโจมตีอิสราเอลทางด้านพันโทโจนาธานคอริคัสซึ่งเป็นหนึ่งในโฆษกของกองทัพอิสราเอลได้กล่าวในคลิปวิดีโอและก็พาเข้าไปดูห้องตรวจด้วยเครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในโรงพยาบาลอาชิฟาพร้อมระบุว่าเครื่องตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ในห้องนี้ดูเหมือนไม่ได้ถูกใช้งานมาสักระยะแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อใดอีกทั้งยังมีกระเป๋าใบหนึ่งถูกซ่อนอยู่ด้านหลังเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ และในกระเป๋ามีทั้งปืนอาก้า เอ เค สี่สิบเจ็ด ระเบิดมือกระสุนและก็ชุดเครื่องแบบนอกจากนั้นพันโทคอนริคัสยังกล่าวด้วยว่ามีกระเป๋าเป้ใบหนึ่งซึ่งทหารคอมมานโดอิสราเอลพบในห้องตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ นั้นดูเหมือนเป็นข่าวกรองที่สำคัญมากรวมทั้งมีโน้ตบุ๊กก็คือแล็ปท็อปอีกทั้งยังชี้ให้เห็นว่ากล้องวงจรปิดที่ติดตั้งในบริเวณนั้นของโรงพยาบาลอันชิฟาได้มีการติดเทปปิดกล้องเอาไว้อาวุธเหล่านี้ไม่ควรมาอยู่ในโรงพยาบาลพันโทคอริคัสกล่าวในคลิปวิดีโอนะครับซึ่งบอกว่าเขาเป็นผู้อธิบายและพาไปดูสภาพภายในโรงพยาบาลอันชิฟาหลังทหารคอมมานโดอิสราเอลหลายร้อยนายบุกเข้าไปในโรงพยาบาลและก็เคลียร์พื้นที่โดยมีการยิงปะทะกับกลุ่มฮามาสด้านนอกโรงพยาบาลก่อนหน้านั้น อย่างไรก็ตามกองทัพอิสราเอลยอมรับว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่พบร่องรอยบ่งชี้ว่าจะเป็นปากทางเข้าอุโมงค์หรือว่าศูนย์บัญชาการใหญ่ของกลุ่มฮามาสตามที่พวกเขากล่าวอ้างไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งอิสราเอลเชื่อว่าพวกเขานั้นซุกซ่อนอยู่ใต้โรงพยาบาลแห่งนี้แต่ว่าถึงตอนนี้ปฏิบัติการโจมตีและก็บุกเข้ายึดโรงพยาบาลต่างๆในฉนวนกาซาของกองทัพอิสราเอลนั้นไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้เห็นได้ว่ามีอุโมงค์อย่างที่พวกเขากล่าวอ้างจนตอนนี้ได้ถูกประณามจากประชาคมโลกนะครับเพราะว่าก่อให้เกิดวิกฤตกับคนไข้และผู้ได้รับบาดเจ็บรวมถึงทารกแรกเกิดและก็บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงชาวปาเลสไตน์หลายพันคนที่อาศัยโรงพยาบาลนั้นหลบภัยสงครามอยู่ในเวลานี้นะครับความเคลื่อนไหวนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนครับในเวลานี้ว่าท้ายที่สุดแล้วกองทัพอิสราเอลนั้นที่มีการกล่าวอ้างว่าข่าวกรองของพวกเขามีความแม่นยำชี้เป้าว่าโรงพยาบาลอัลชิฟานั้น มีอุโมงค์อยู่ใต้โรงพยาบาลเป็นอุโมงค์ทางหนีของกลุ่มฮามาสหรือว่าเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสเอาเข้าจริงแล้วพอเข้าไปนั้นเนี่ยครับไม่พบอุโมงค์อย่างที่มีการกล่าวอ้างไม่ได้พบว่าพื้นที่โรงพยาบาลนั้นเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสนะครับและอาวุธเหล่านั้นที่มีการนำมาแสดงนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้กลุ่มฮามาสก็บอกว่านั่นเป็นการจัดฉากของกองทัพอิสราเอลเพราะว่าฮามาสนั้นไม่เคยใช้โรงพยาบาลเป็นฐานที่มั่นอย่างที่อิสราเอลนั้นกล่าวอ้างนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ